ไปแล้วสมองมัน
กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ผมเป็กคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้กูมีสาระนะเว้ย ก็วันนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมีสาระมากที่สุดในช่องนี้ในจักรวาลนี้และในจักรวาลที่มีผมอยู่ ขั้นแรกก่อนที่จะไปรู้ว่าลายการเล่นของถังแต่ละประเภทเนี่ย ต้องเล่นลายไหน โซนไหน ต้องใช้ภูมิศาสตร์ยังไงในการเล่น ต้องมารู้ประเภทของมันก่อนนะว่ามันมีประเภทอะไรบ้าง โอเค โดยหลักๆ แล้วเกมนี้จะมีแบบประเภทรถถังอยู่ประมาณ4ประเภทนะ มียานพิฆาตรถถัง รถถังกลาง รถถังเบา รถถังหนัก ไม่มีอาจจรน่าจะมีแค่ในคอม ซึ่งในมือถือแม่งไม่ทำไอ้เหี้ยเพราะว่าแม่งกากไอ้เหี้ยโอเค เริ่มจากรถถังที่คนเขาเล่นบ่อยกันที่สุดนะคือรถถังหนัก ส่วนมากเขาจะเล่นรถถังหนักกัน โอเค อย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็น VK72 แล้วกันนะลูกรักคนใหม่กูนี่เอง ก็รถถังหนักเป็นรถถังที่ตามชื่อมันหนักมันต้องแทงเว้ย ตามชื่อรถถังหนักมันต้องออกไปแทงออกไปแทงพวกเกาะเรานี่ค่อนข้างจะหนักตามชื่อของเรานะ ไม่ใช่มึงเอาไป sniper ในไอ้เหี้ย ก็คันนี้อย่าง VK72K เนี่ย เกราะใช้ได้เล่นแนวหน้าได้ตามสบาย มันมีแนวหน้ามันก็จะแนวหน้าหลายประเภทนะไม่ใช่หน้าแบบหน้าเลย เขาเรียกว่าแถว1แถว2แถว3ก็ว่าไป บางคันมันหนา แต่ถ้าเล่นแถวหน้าสุดเลยเนี่ย มันโดนยิงง่าย เขาก็เลยจะถอยลงมาแถว2แถว3อย่างนี้ โอเค ต่อมาเป็นรถถังกลาง รถถังกลางมีหน้าที่ เขาเรียกอะไรอะสำหรับผมในรถถังกลางมีหน้าที่สำหรับไปเป็นเหมือนกับตัวที่เอาไว้สำหรับกำจัดรถถังเบา เพราะว่ารถถังกลางเนี่ยเร็วปืนจะดี เหมาะกับการไปก่อกวนทีมฝั่งนู้นมากๆนะ รถถังกลางนี่จะยืดหยุ่นมากๆนะทำอะไรก็ได้ spot ก็ได้ บางคันสนับสนุนได้ บางคันมันก็ snipe ได้นะแต่ไม่แนะนำเรื่องการ snipe เนี่ย snipe ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของtank destroyer หรือ TD กันดีกว่า โอเค ส่วนมากรถถังกลางเนี่ย ที่ผมเห็นเขาเล่นกันนะ เขาบางทีนะ map ไหนแมตช์ไหนเนี่ย ไม่มีรถถังเบา รถถังกลางนี่แหละจะเป็นหน้าที่ตัว spot แทนให้ หรือถึงจะมีรถถังเบา แต่รถถังกลางสนับสนุนรถถังเบาได้ แล้วก็ไป spot ช่วยรถถังเบาได้ ประมาณนี้ ส่วนรถถังยานพิฆาตหรือ tank destroyer tank destroyer จะมีหน้าที่สำหรับในการ sniper ตามชื่อมันไม่แต่ destroy เลยอ่ะ คือมันจะมีปืนที่ค่อนข้างจะทรงพลังกว่ารถถัง สายอื่นนะก็คือปืนมันเจาะเยอะ damage แรงส่วนมากนะที่เจอ damage จะแรงแล้วปืนเจาะเยอะค่าพลังจะดีบางคันนะมันเป็นรถถังที่เหมาะกับการ snipe มากที่สุดบางคันก็เหมาะกับการเอาไปแนวหน้านะอย่างเช่น คันที่เหมาะกับการเอาไปแนวหน้านะมันก็ไม่ได้หน้ามากนะ T95 ก็เล่นได้นะแนวหน้าเพราะว่าแม่งหนาเหี้ยๆเลยนะแต่ว่าก็อย่าไม่แนะนำให้หน้ามากนะแล้วก็ไปเดียวๆอย่าไปเดียวๆ T95 เพราะว่ามันช้า มันจะโดนหลอยได้ T30 ถามว่าเล่นแนวหน้าได้ไหมได้เพราะรถถังมันคล่องตัวอยู่ทำให้แล้วมันมีป้อมปืนด้วย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ tank destroyer มีหน้าที่ sniper รถถังเบา รถถังเบามีหน้าที่spot ช่วยมองให้ศัตรูไม่ใช่มองให้ศัตรูมองให้เรา เป็นหน้าที่เหมือนหน่วยสอดแนมซะมากกว่ารถถังเบาก็คอยมองให้เพื่อนสอดส่องเพราะว่าจะเป็นตัวที่คล่องตัวที่สุดแล้วก็จะมีระยะการมองเห็นที่ไกล ดังนั้นรถถังเบานี่แหละจะเป็นตัวสายตา มองเห็นให้กับทีมโอเคก็สรุปสั้นๆนะรถถังหนักแท้งรถถังกลางสนับสนุน TD snipe รถถังเบา spot ให้เพื่อนประมาณนี้ ก็เข้าใจไม่ยากหรอกสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะไม่คุ้นชินนะสำหรับผู้เล่นเก่าเขาคงเข้าใจแล้วแหละไอ้เหี้ยแต่บางคนผู้เล่นเก่ากูเห็นเล่นกัน 50,000 กว่าตาก็ยังเอา E100 ไป sniper นะไอ้สัตว์ใครมันสั่งสอนวะ
What the fuck?
L'auto, niente tipe, giù con l'alcol, bevo troppo, sbocco in alto, sono sbronzo, mo mi schianto, sono confuso, vedo doppio, ora smetto, dai giù l'auto.
Auto, pizza e pallone, questa è l'Italia. Auto, pizza e pallone, questa è l'Italia.
Auto, pizza e pallone, questa è l'Italia. Italia, Italia, questa è l'Italia. Italia, Italia, Italia.